ดูสภาพเคสโทรศัพท์ของเรานะครับ นี่ก็แหลกสลายเป็นผุยผงแล้วก็ งานที่มัน เนี่ยครับดูดิ <laughs> จึ๊บโอ้โห ก็เนื่องจากมันเก็บไว้นานด้วยนะครับ ขายไม่ออก จริงๆ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการขายของออนไลน์ของผมนะ ผมขายเคสโทรศัพท์อยู่นะครับ นี่แบรนด์อะไรใครรู้บ้างกล้องแบบนี้ เฉลยนะครับ คือแบรนด์หัวเว่ยนั่นเอง <laughs> เคสกรอบหมดแล้วครับ ข้อเสียงเคสยาง เก็บไว้นานก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็ตอนนี้เจ้าลูกสาวสองคนก็ไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะครับ เลยถือโอกาสมาหาเคสที่มันยังหลงเหลือดูดิครับ พังหมดเลย นี่ครับสาวกหัวเว่ย นี่สิครับ สมัยก่อนดังมาก <laughs> อย่างก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ ตามเวลาใครสนใจก็ลองแวบดูเคส iallshop นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดเคสดีๆมาให้นะครับ บ๊ายบาย